ได้ดูกันไหมครับ คลิปก่อนหน้าที่ผมลงไป ผมบอกว่าต้นกวักมรกตแล้วก็ว่านงาช้างเป็นไม้ฟอกอากาศครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าการฟอกอากาศคืออะไร ต้นไม้ฟอกอากาศคืออะไร ความสามารถของต้นไม้ฟอกอากาศก็คือจะช่วยดักจับนะครับ ช่วยตรึง ช่วยดูดซับสารพิษที่อยู่ในอากาศ อย่างเช่น คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ ไซลีน ฟอร์มาลดีไฮด์ เบนซีน เขาจะไปช่วยฟอกอากาศให้มันบริสุทธิ์ขึ้นครับ แล้วนอกจากนี้อย่างเช่น 3 ต้นนี้เนี่ย กวักมรกต ว่านหางจระเข้ แล้วก็ว่านงาช้างจะช่วยคลายออกซิเจนในตอนกลางคืน คือสามารถวางในห้องนอนได้นะครับ แต่ว่าก็มีข้อกังวลสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ เพราะว่า วัตถุดิบที่ใช้ในการปลูกมันมีดิน มีน้ำ มีแกลบ มีจุลินทรีย์นะครับ มันเป็นความชื้น ก็อันตรายต่อคนที่เป็นภูมิแพ้ นอกจาก 3 ต้นนี้แล้วมีต้นอะไรอีกบ้างที่เราเห็นได้ง่ายนะครับ เห็นเป็นประจำที่ช่วยในการฟอกอากาศ ก็อย่างเช่นพลูด่าง กล้วยไม้ เบญจมาศ ต้นเดหลี ลิ้นมังกร เสน่ห์จันแดง ต้นวาสนาราชินี มอนสเตอร่า เศรษฐีเรือนในนะครับ แล้วก็มีอีกหลายชนิดเลย ก็สามารถเข้าไปหาดูกันได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ